ถ้าไม่งั้นคงแย่แน่ถ้าไม่ได้ทานยาอันนี้กลางคืนก็นอนไม่ได้เลยค่ะแน่นจุก
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์
บางครั้งก็ต้องลุกมาอ้วกก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยูออฟฟิศดอท เฮด ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นอนไม่หลับ สะดุ้งตื่นกลางดึกแต่เดี๋ยวนี้หลับสบายเลยค่ะ ไม่ตื่นกลางดึกแล้ว
ช่วงนี้ขอเชิญชมอิทธิผลงานศิลปะที่ปรากฏในวันที่หยดน้ำย้อยครับ
นะคะได้หลับเต็มอิ่มหายใจได้ลึกขึ้น หายใจโล่ง
เจ็ดร้อยห้าสิบคน
ยาที่ทานนะคะมีสามตัวอันนี้ค่ะ
ซึ่งทางจังหวัดจะได้บูรณาการหน่วยงานภาครัฐ ชน
ทานเป็นประจำนะคะ
มูลนิธิการกุศลต่างๆในการช่วยเหลือให้ทั่วถึงต่อไป
เมื่อก่อนเคยทาน สามเวลาค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ลดเหลือหนึ่งเวลามื้อเย็นก่อนนอนเพราะว่า
ร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่แปดมกราคม
หายแล้วนะคะตอนนี้ทานของเผ็ดได้แล้วค่ะ แต่ก็ยังทานประจำอยู่นะคะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผ่านระบบออนไลน์
ยังไม่หยุด ทานค่ะขอบคุณนะคะคุณหมอขอบคุณอย่างจริงใจค่ะขอบคุณคุณหมอมากที่มียาดีๆอย่างนี้ให้ทานนะคะขอบคุณจากใจจริงค่ะ
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารี
ขอบพระคุณคุณลูกค้าจากแคมเปญ End of the Year Story ที่ส่งมาแบ่งปันเรื่องราวเป็นวิทยาทานกันนะครับ
จัดส่งทั่วไทย ใหม่สดจากที่นี่ที่เดียว ซื้อซ้ำบอกต่อมายาวนานกว่า สามสิบ ปีใกล้ชิด ไลน์ แอดอัธวุฒิหรือโทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์